ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ช่างรักร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์บุรีรัมย์นะครับผมกับกำลังใจวันนี้นะครับดูครับ <laughs> ส่งงานจูนระบบครับวันนี้ครับ ส่งงานจูนระบบของน้องอาทางบ้านทานตะวันเนาะทางตำบลลุมปุกนะครับผมเป็นชุดแปดคูณแปดนะครับ วันนี้นะครับ ตู้ low นะครับผม เป็นตู้ low เทอร์โบของช่างศักดิ์นะครับ เสียงกลางก็ช่างศักดิ์เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเลยนะครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้ อ่าของช่างศักดิ์นะครับ แล้วก็กลางแหลม ลายเล่เป็นของช่างศักดิ์เช่นเดียวกัน ปากแหลมตองแปดนะครับ ผมวันนี้นะครับ ดอกเป็นดอกระห่ำนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสิบแปดและสิบสองนะครับ นี่นะครับผม ระบบนะครับ system นะครับ ผมไปดูกันนะครับผม นี่ครับเป็น controller เป็น ดี บี Mark นะครับผม ดี พี สองหก นะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ แอร์ นะครับผมมิกเซอร์เป็นใช้เป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง นะครับผมปลั๊กไฟนะครับ นี่เรามาดูทางด้านนี้นะครับ ขุมพลังนะครับผม ขับ mid high นะครับผมขับกลางแหลมนะครับเป็น First Amp เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ดี นะครับ ส่วน ขับ sub ขับ low เป็น First Amp เอฟ บี เก้า ดี นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะครับผมวันนี้นะครับ ขอนำเสนอเพลงของน้องหนิงออนจิลานะครับผมไปเลยนะครับ คุณพ่อขอมานะครับผม
สวัสดีค่ะ จ้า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 
เป็นไงบ้างครับพี่ เจ้า เจ้าแล้วคุณพ่อคุณพ่อบอกเจ้าคุณพ่อบอกชอบเลยนะครับผม เอ้น้องชายเรานะครับผม น้องชายเรา ครับผม
កលពីឆ្នាំទៅបងងើមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចឹងក្រុងអូធំអុយបងភ្លៀងលលឹមតៅអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកា
เรามาดูอี
ម
คิว นะครับผม
កយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅអូនងចនឆ្នាំថ្មី
ยังไม่ได้ทำนะครับผมตัวนี้นะครับ
ចាតក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុងអង្គលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណាណា នអយស្រីធរមានផជានាងឋានតស្រតលងបែតឃើញថាប្រាសាទភ្នំរូងគួទ្រងម្ដេញធ្វើដល់យ៉ាងណាលើអ្នកស្រុកគីល្បីថាបងមានគូ សង្សា
โอเคนะครับ ขออนุญาตจบการไลฟ์นำเสนอนะครับผม
រ អាយុ ជឿចាត់ណា។